สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 16 กรกฎาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปิดที่ 1,592 นะคะ US ดอลลาร์ต่อออนซ์เพิ่มขึ้นมา 26.70 นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,565.60 ถึง 1,596.50 ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นพร้อม การบวกขึ้นของตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เนื่องจากการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของจีนนะคะ ซึ่งประกาศที่ 7.6% เนี่ยชะลอลงตามความคาดหมายนะคะ แต่ก็แข็งแกร่งกว่าที่นักวิเคราะห์บางรายคาดนะคะ โดยการรับข่าวเรื่อง GDP ไตรมาส 2 ของจีนในตลาดเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีผลมากนักนะคะ แต่พอตลาดยุโรปเปิดเนี่ยราคาก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น ไปไฮที่ 1596 ใน ตลาดโคเม็กซ์ด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นเรื่องการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตของสหรัฐนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้น เกินคาดนะคะ 0.1% แต่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเนี่ยลดลงมาที่ระดับ 72 จุด ต่ำสุดในรอบปีนี้นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ จากระดับ 83.8 นะคะ มาอยู่ที่ระดับ 83.27 ราคาน้ำมันดิบใน SMEX ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 87.10 นะคะ ทำให้มีความต้องการทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมานะคะ ก็สนับสนุนราคาทองคำแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ส่วนราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็แกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบ โดยราคาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 10 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,554 ถึง 1,600 ส่วนในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ต่อไปนะคะ โดยมีแนวรับในระดับสัปดาห์ที่บริเวณ 1,550 แล้วก็ถัดมา 1,540 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,620 แล้วก็ 1,640 นะคะ ส่วนประเด็นข่าวนะคะที่จะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเรื่องของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่ง จะมีการรายงาน Beige Book นะคะ ซึ่งก็จะมี ประธานเฟดออกมาพูดในวันที่ 17 แล้วก็ 18 กรกฎาคมนะคะ วันอังคารแล้วก็วันพุธ ส่วนทางด้านการประชุมของ G7 นะคะ ก็ประชุมกันวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็มีการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนเพื่ออนุมัติเงินช่วยเหลือของสเปนในวันที่ 20 กรกฎาคมด้วยนะคะ นี่ก็คือประเด็นที่เราจะต้องติดตามนะคะ ส่วนข่าวในช่วงนี้นะคะ ก็มีเรื่องของ ทางด้าน IMF นะคะ ก็ ตรวจพบความล่าช้าในเรื่องการดำเนิน การของกรีซดำเนินนโยบายของกรีซในหลายๆด้านนะคะส่วนทางด้านเยอรมันนะคะก็รอผลจากทรอยก้านะคะก่อนที่จะพิจารณาเรื่องกรีซนะคะแต่ก็เชื่อว่าสภาก็คงจะอนุมัติเงินให้นะคะ ส่วนทางด้านบอนด์ยิลด์ของเยอรมันก็ปรับตัวลดลงนะคะจากความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจของยูโรโซนค่าเงินบาทในช่วงนี้ก็แข็งค่าขึ้นมานะคะตามหลังในวันศุกร์นะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องนะคะค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมา ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวานศุกร์นะคะมี PPI นะคะบวกขึ้นมา 0.1% นี่ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่สนับสนุนราคาทองคำนะคะทำให้มีความต้องการถือทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อนะคะส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวลดลงดาวโจนส์บวกได้ถึง203จุดนะคะเมื่อวันศุกร์ SPDR ยังถือทองเท่าเดิมนะคะราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 87.10 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกัน เราก็จะเห็นว่าพอราคาไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณ 1,596 ไปได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถยืน 1,590 ได้ก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมานะคะแนวรับในวันนี้ก็คาดว่าที่บริเวณ 1,580 แล้วก็ 1,575 1,570 นะคะนี่ที่เป็นแนวรับนักลงทุนที่เปิดลองไว้นะคะก็ปิดลองทำกำไรนะคะแล้วก็รออ่อนตัวบริเวณแนวรับแล้วก็ค่อยเปิดลองเล่นรอบใหม่นะคะในระยะสัปดาห์เรายังมองว่าแนวต้านบริเวณ 1,000 ตั้งแต่ 1,610 1,620 นะคะยังเป็นแนวต้าน ที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าผ่านไปได้ ก็จะไปต่อที่บริเวณ 1,640 นะคะ แล้วก็ 1,650 ถ้าพ้นกรอบไซด์เวย์นี้ไปนะคะถึงจะเป็น กลับไปเป็นขาขึ้นได้นะคะแต่ถ้าในช่วงนี้ยังไม่พ้นกรอบนี้ก็คงยังเป็นไซด์เวย์ต่อไปส่วนแนวรับสำคัญนะคะก็คือ 1550 นะคะตรงนี้นะคะ 1550 เพราะว่าเป็นเส้น moving average 100 สัปดาห์นะคะ 1550 ตรงนี้ แล้วก็ถัดไป 1540 นะคะแล้วก็ถัดมา 1540 ถ้าลงหลุดจากกรอบนี้ไปก็มีโอกาสที่จะลงไปได้แรงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ยัง trading ในกรอบนี้อยู่นะคะ ในระยะสัปดาห์ก็ตั้งแต่ 1550 ถึง 1540 นะคะ แล้วก็ไปแนวต้านที่บริเวณ 1620 ถึง 1640 สรุปแนวรับนะคะ 1580 นะคะ เป็นแนวรับในวันนะคะ แล้วก็ 1570 แนวต้าน 1590 แล้วก็ 1600 นะคะสำหรับระดับวัน การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ